ตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ ตื่นมาโดยที่ไม่ตั้งนาฬิกาปลุกเลย ก็เมื่อวานตอนที่มาเช็คอินที่โรงแรมราชาบุระเนี่ย ฝนมันตกนะตกตกหยุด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 เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าโรงแรมราชาบุระเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนแรกผมก็ยังจับทางไม่ถูกนะ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าคือหน้ามันเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะนี่คือติดถนนติดถนน ติดถนนใหญ่นะ แล้วก็ตรงนี้คือโรงแรมใช่ไหม เราเข้าไปเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นหน้าแคบอะแล้วลึกๆลึกไปจนถึงแม่น้ำแม่กลองนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศว่าเป็นยังไง อันนี้ก็คือตัว reception ที่ ที่เช็คอินอะไรเสร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะ ค่อยๆหมุนกล้องเดี๋ยวงงอึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่ จริงๆก็คือทาง ที่เดินไปทางเนี้ยข้างข้างหลังนะครับ ก็คือเป็นแม่น้ำแม่กลอง แล้วมันก็จะมี ห้อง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  แล้วด้านข้างตรงเนี้ยก็คือทางเดินกับที่รถกอล์ฟที่จะไปส่งนะครับ เขาก็จะมีห้องประชุมอย่างนี้ใช่ไหม ไอ้ด้านด้านขวาเนี่ยคือห้องประชุม เนี่ยแล้วทางที่กำลังเดินอยู่เนี่ย เมื่อวานก็คือมีรถกอล์ฟแบบเขาขับเข้าขับออกส่งตลอด ด้านซ้ายนี่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นบ้านคนนะ แล้วก็ด้านขวาน่าจะเป็นบ้านคนนะ เนี่ยเราเดินตรงไป แต่ถามว่าทางข้างในเนี่ย เอ่อมันจะไม่ได้เป็นทางแบบ เชื่อมต่อ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม ทางข้างในตรงนี้มันจะไม่ได้เป็นทางเชื่อมต่อ เขาก็จะมีห้องเป็นโซน โซนนี้เท่าไหร่ โซนนี้เท่าไหร่ โซนนี้เป็นตึกตึกเท่าไหร่ แต่ผมผมอยู่ที่ตึกนั้นนะ แล้วก็อย่างเงี้ยทางเงี้ย เดินเข้าไปอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวพาเดินดู น่าจะไม่เจอใครเดิน <laughs> โซนเดินมานะนี่อย่างเงี้ยนะ ฝั่งนู้นน่าจะเป็นเป็นบ้านคน เป็นบ้านคน อ่า นี่นี่ผมอยู่ผมอยู่ตึกนี้ แต่ผมอยู่ชั้นสอง เห็นไหม โอ้ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบ เป็น หน้า หน้าแคบๆแล้วก็ลึกๆเหมือนสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆอะครับ อืม เดี๋ยวเดินพาดูบรรยากาศ อันนี้ต้องปรับเสียงเบาลงนิดนึง เพราะว่าเผื่อ มีคนนอนอยู่ นี่เห็นไหม มันมีจุดทางรถกอล์ฟไปอย่างนี้ ปึ๊บ เฮ้ยมีมีสระว่ายน้ำสองสระ อันนั้นเป็น private pool นะมีฟิตเนส กับสปาด้วยแฮะ นี่เห็นไหม นี่เป็นฟิตเนสกับสปา ไอ้ตรงนี้มีห้องพักด้วยเนี่ย แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นอีกราคาหนึ่งเพราะว่าตรงนี้มันมีอ่ะ มี ที่เป็นห้องพักใช่ไหมข้างหลังเป็นอ่างส่วนตัวอ่าง อ่างอาบน้ำส่วนตัว อ่าอันนี้ก็เป็นฟิตเนส อ่าแล้วเห็นไหม ถ้าเกิดใครนึกภาพออกใช่ไหม ตรงเมื่อกี้ที่เราเดินมาก็คือถนนใหญ่ใช่ไหมข้างๆก็จะมีตัวรถกอล์ฟถนนเดินกอล์ฟแล้วข้างหลังข้างหลังสุดก็จะเป็น ห้องอาหารไอดิน นี่คือห้องที่เราจะมา กินอาหารเช้ากันวันนี้นะครับ นะ เห็นไหมพอเห็นบรรยากาศไหม อ่า อ่า นี่เมื่อวานที่ เมื่อวานที่เรามาแล้ว ฝนมันตกอ่ะ เห็นไหมตอนนี้ฝนไม่ตกอ่ะ นี่เราก็จะอยู่ ริมแม่น้ำแม่กลอง โอ้โหพอตอนเช้า ตอนเช้าพอไปตรงถนนเนี่ย ด้วยความที่ว่าวันนี้มันเป็นวันธรรมดา เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว คนก็ต้องไป ทำงานไปส่งลูกไปทำธุระกันนะตอนเช้า แต่พอมาข้างหลังปุ๊บเงียบสงบเลย ถ้าสมมติว่าไม่มีเสียงพูดนี่ก็คือ ได้ยินเสียงนกได้ยินเสียงน้ำแค่นั้นอ่ะ นี่ถ้าเกิดเรามองเรามองจาก ข้างมุมข้างหลังแม่น้ำแม่กลองมาไอโซนตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไอดินละรู้สึกมีห้องมีห้องส่วนตัวข้างบนด้วย เดี๋ยวเรา เข้าไปดู อาหารเช้าข้างในว่าเป็นยังไง สวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามหมายเลขห้องลูกค้าด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยครับถ้าผมมาคนเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวแม่ตามมาได้ไหม
ได้
นี่ฮะสองสองศูนย์ห้า
สองสองศูนย์ห้านะคะเมนูไข่คุณพี่สามารถสั่งได้ด้านหน้าได้เลยส่วนด้านในนี้ของเราจะเป็นบุฟเฟ่ต์สามารถตักอาหารได้เลยนะคะ
อ๋อผมขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมอันนี้คือเมนูไข่
ได้ ใช่ค่ะ
ต้องไปสั่งหรือว่า
ใช่ลูกค้าสามารถสั่งแล้วก็รอรับได้เลยนะคะ
อ๋อโอเคแล้วก็แต่ข้างในก็จะเป็นอย่างอื่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีอันนี้อย่างเดียวที่เป็นไข่โอเค
ใช่
สวัสดีครับ ผมชอบแบบสุกๆอ่ะ ถ้าเอาแบบไข่แดงสุกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวค่อยมารับนะจ๊ะ
ได้ครับ เพราะว่าอันนี้มันเหม็นคาว ขอบคุณครับ อ๋อ มันมีแบบนี้ด้วยเหรอ
นี่ค่ะ
อ่างั้นถ้าเป็นแบบ เอ๊ะ แล้วออมเล็ตกับ scramble มันต่างกันยังไงอ่ะ
มันคือตัวเดียวกันค่ะแต่แค่ว่ามันออมเล็ตจะมีแบบใส่ไส้ แต่มันคือไข่อันเดียวกัน
ก็คือเดียวกันเพียงแต่ว่ามันม้วน
ใช่ หัวกับขยี้เฉย
งั้นผมเอา scramble แล้วกัน ไม่ไม่ต้องเอาอันนี้เดี๋ยว ขอบคุณนะครับ